เนี่ยแกเชื่อฉันหรือยังว่าฉันไม่มีเงินให้แกยืม แกดูสภาพของฉันสิ
ฉันก็นึกว่าแกยังเป็นประธานบริษัทซะอีก งั้นโชคดีก็แล้วกันนะแพม
คุณแพมครับ คุณแพมต้องลงทุนถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ
ต้องทำแบบนี้แหละเพื่อนฉันถึงจะเชื่อ สมัยนี้ก็มีแต่เพื่อนที่โทรมายืมเงินฉันละไม่ไหวจริงๆ
แล้วทำไมคุณแพมไม่ให้เขายืมไปเลยล่ะครับ
เพื่อนที่นึกถึงฉันแค่ตอนลำบาก แบบนี้อย่าเรียกว่าเพื่อนเลยดีกว่า
คุณแพมครับ วันนี้ผมมีนัดสัมภาษณ์งาน ผมขอตัวไปก่อนนะครับ
แพม
หยง
แกจริงๆด้วยอ่ะ ดีใจจังเลย ได้เจอแกสักที
หยงคือว่าฉันไม่มี
แกเอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะ ฉันได้ยินมาจากเพื่อนๆว่าแกกำลังลำบาก
เออ แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะ แกลำบากอยู่ ฉันก็ต้องช่วยเหลือแกสิ
นี่เธอ กำลังจะไปสัมภาษณ์ที่บริษัทสู้โว้ยเหรอ
ใช่แล้ว นี่แกรู้ได้ยังไง
เออ อ๋อ เขาก็นัดฉันสัมภาษณ์วันนี้เหมือนกันน่ะ
จริงเหรอ แต่ฉันว่าถ้าแกไปสัมภาษณ์ชุดนี้มันไม่เหมาะนะ งั้นตามฉันมานี่
หยง เธอซื้อเสื้อผ้าแพงๆให้ฉันแบบนี้ เธอไม่เสียดายเงินเหรอ
ไม่เป็นไรเลยแพม ฉันเองก็ยังพอมีเงินเก็บเหลืออยู่บ้าง แกแต่งตัวแบบเนี้ย ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เข้าข้างในกันเถอะ
ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
เดี๋ยวยังไงการสัมภาษณ์ของพวกคุณผมจะแจ้งไปภายหลังนะครับ
ค่ะ ฮัลโหลหยง
แพม ฉันสัมภาษณ์ผ่านแล้วนะ ผลของแกเป็นยังไงบ้าง
ฉันก็ผ่านเหมือนกัน
ดีใจด้วยนะ พรุ่งนี้เจอกันนะแพม
จ้ะ
แพม
คะ
คุณตามไปพบผมที่ห้องประธานด่วนเลยนะ
มีอะไรเหรอคะคุณเติ้ล
คุณแพมครับผมตรวจสอบบัญชีการเงินของเราพบว่ามีการยักยอกเงินเกิดขึ้นครับ
นี่เด็กใหม่ ฉันฝากทำงานนี้ด้วยนะ
แต่คุณกิ๊กคะ นี่มันเป็นงานของระดับผู้จัดการเลยนะคะ
ฉันสั่ง จะทำหรือไม่ทำ
ทำค่ะ
ทีนี้ฉันก็มีคนมารับผิดแทนฉันได้แล้ว เรื่องยักยอกเงินบริษัทก็สาวมาถึงฉันไม่ได้แน่นอน
คุณแพมครับ ทีนี้เราจะเอายังไงต่อดีครับ
เราต้องมีหลักฐานถึงจะเอาผิดเขาได้
นี่ไงคะคนทำบัญชีบริษัทเรา ต้องเป็นมันแน่ๆค่ะที่ยักยอกเงินไป
ฉันเปล่านะคะ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังจะมาแก้ตัวอีก
แต่งานนี้คุณกิ๊กเป็นคนให้ฉันทำเองนี่คะ
โกหก
คุณหยงใจเย็นก่อนนะครับ ผมเชื่อในสิ่งที่คุณพูด
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ คุณไม่เชื่อฉัน แต่กลับไปเชื่อพนักงานที่เพิ่งเข้ามาทำงานไม่นาน
ก็คุณหยงเขาเป็นเพื่อนที่ดีของท่านประธาน เขาคงไม่ทำเรื่องแย่ๆแบบคุณหรอกครับ
เชิญจัดการได้เลยค่ะ คุณตำรวจ
ฉันทำผิดอะไรหรอคะ
ก็นี่ไงคะ
แพม ฉันว่าผู้จัดการต้องแอบยักยอกเงินบริษัทอยู่แน่เลยอะ
ทำไมแกถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็ตัวเลขเบิกจ่ายเงินพนักงานมันไม่เท่ากันนะสิ ยอดบางเดือนก็หายไปเป็นแสนเลยนะ ที่ฉันมาบอกแก เพราะว่าฉันต้องการพยานเอาไว้แสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
แกไม่ต้องเป็นห่วงนะ แกเป็นเพื่อนรักฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาสร้างความเดือดร้อนให้แกแน่นอน ฝากจัดการต่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ คุณเติ้ล
ได้ครับท่านประธาน
แพม ที่แท้เธอก็เป็นท่านประธานบริษัทนี้เองเหรอ
ใช่ ฉันขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอกเธอตรงๆตั้งแต่แรก
ไม่เป็นไรเลยค่ะท่านประธาน
เธอเรียกฉันว่าแพมเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอคือผู้จัดการของที่นี่นะ
แต่ว่า
เพื่อนดีๆแบบเธอ ฉันเชื่อมั่น และฉันก็มั่นใจว่าฉันตัดสินใจไม่ผิดแน่นอน
ฉันขอบคุณมากนะแพม